Yeah.
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ฝันจะไปทำอาหารกินนอกบ้านกันนะคะ เดี๋ยวฝันจะไปทำยำปลาแซลมอนค่ะ เดี๋ยวให้คนรถส่งเราที่ป่าแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทำอาหารกินคนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะทำสลัดปลาแซลมอนค่ะ วันนี้แดดออกนะคะ อากาศดีน่าออกไปทำอาหารกินนอกบ้านกันค่ะ ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวเขาไปส่งเราไว้ที่ป่าแล้วเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเขาจะกะเวลามารับเราค่ะ ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ เป็นสวนสาธารณะค่ะ เดี๋ยวเราจะ แล้วฝันลืม GoPro ค่ะ ฝัน เอ้ยไม่ใช่ลืม ฝันเตรียม GoPro เอาไว้แล้วมันไม่มีแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราใช้มือถือถ่ายกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ อากาศเย็นๆค่ะวันนี้ไม่ถึงกับติดลบนะคะ ที่สวนสาธารณะนี้ก็จะมีคนมาเที่ยวกันเยอะๆด้วย คนอื่นด้วยเขาจะพาน้องหมามาเดินเที่ยวอะไรพวกนี้ค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนไม่ฝนตกแล้วหยุดไปแล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นมา แต่ตอนนี้ <laughs> พระอาทิตย์หายไปแล้ว อันนี้ฝันเคยมากับมาม่าคนหนึ่งแล้วมาม่าเขาก็จะโชว์เราว่า ตรงนี้มาตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราเลยมาเองคนเดียวได้ เขาเล่าให้ฟังว่าตอนช่วงหน้าร้อนอะ summer คนมาเที่ยวแถวนี้เยอะมาก สวยค่ะ มันอยู่ริมน้ำด้วยอะ มันเป็นชายน้ำอะ อากาศดีค่ะ ว้าวเขาก็จะมีโต๊ะอะ เป็นพวกโต๊ะไอเนี้ย โต๊ะแคมปิ้งให้เรา มีสองสามคนเขาแคมปิ้งอยู่ทางนู้น <laughs> ก็คือใครก็คิดว่าหน้าหนาวไม่ค่อยมีคนออกมาหรอกแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยฝันก็คิดว่าวันนี้ไม่ค่อยมีใครได้มาคนเดียว <laughs> แล้วก็เลยมี แต่ก็มีแค่สองคนแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งค่ะ นี่เราถึงแล้วค่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูวิวกันก่อนนะคะ ดูค่ะ สวย มันกินกันดีกว่า <laughs> มาถึงก็กินเลย คือเรื่องกินสำคัญมาก <laughs> โอเคค่ะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะ แล่เนื้อปลาแซลมอนเลยนะคะ อันนี้เป็นเขียงค่ะ น่ารักใช่ ยืมเขามาค่ะ ส่วนที่ขวัญเตรียมมาจากที่บ้าน ก็จะมีแซลมอน มามะ ซื้อให้เมื่อกี้นะคะ มามะรู้ได้ไงไม่รู้
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.
Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.
I've gotta find a new purpose, something actually worth it. I wanna look in the mirror and like what I see. I'm sick of feeling so worthless.
You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging.
Look deep within,
I get lost in the feeling.
I just need a win.
I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain.
You wanna sink or swim?
I'm gonna go down swinging.
Look deep within,
I get lost in the feeling.
I just need a win.
I'm gonna find my meaning, I can make a change. I wanna play the game. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within, I get lost in the feeling. Just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within, I get lost in the feeling. Just need a win. I'm gonna find my meaning, I can make a change. I wanna play the game, yeah.
แล้วลมควันมันก็จะเป็นแบบบางๆ มันก็แบบไม่เหมือนเนื้อแซลมอนนะมันแปลกๆถ้าสดเนี่ย ไม่อยากจะบรรยายเลยค่ะ แต่ลืมอย่างหนึ่งลืมเอาซอสโชยุมา ไม่เป็นไรหรอกมีอะไรกินไปเถอะอยู่ในป่าเนาะ มันโอเคมากเลย ชอบมากเลย ธรรมชาติดิ ฝันฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้บ้างนะคะ คือฝันมือใหม่ ถ้าตัดต่อไม่เก่งหรือว่าเพื่อนๆอยากแนะนำอะไรฝากแนะนำให้ฝันด้วยนะคะ ยังไม่ได้พินเลย YouTube บอกว่าส่งพินมาให้แล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงเราเลย เขาบอกว่าจะได้รับภายใน 2 อาทิตย์ 2-4 อาทิตย์ แล้วฝันก็มาที่นอร์เวย์พอดี แต่นี้เดี๋ยวให้น้องเช็คให้ว่าพินมา เดี๋ยวให้น้องเปิดจดหมายให้ค่ะ โอ้ย ตอนนี้ฝนตกค่ะ ตายแล้ว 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 จะได้กินดีไหมเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะไม่หนีค่ะ เอาให้เพื่อนได้ดู <laughs> ให้เพื่อนๆได้ดูว่า ฝันจะไม่เรียกตามเขา ฝันก็เรียกลูกเห็บนี่แหละ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าลูกเห็บตก ดูสิ ตุ๊กติ้งตุ๊กติ้งอยู่กับฝันเนี่ย ตกก็ตกไปดู ไม่กลัวค่ะ ตกไป อยากตกก็ตกไป I don't care ดูสิ เราไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ใส่เสื้อที่ว่ากันฝนมาด้วยอ่ะ หมดสนุก <laughs> ซึ่งตอนนี้ หนาวมือมากเลยอ่ะ ทำต่อค่ะ <laughs> เสียงหมาก็พาหมามาเดินค่ะ เพราะหน้านี้ไม่มีใครเข้ามาหรอก มีฝันบ้านเนี่ย ช่างเขาสิ ไม่มีใครรู้จักเราค่ะ <laughs> เขาไม่รู้จักฝันหรอก ฝันจะปรุงแล้วนะ ปรุงน้ำมะนาวใช้เกลือนะคะ น้ำปลามันเอามาลำบาก เกลือกับมะนาวลงไปเดี๋ยวมันก็นะ ใส่น้ำปลาด้วย อย่างว่านะคะ ฝันมาป่าฝันก็จะเอาอะไรง่ายๆมา นี่ทำตามสูตรตัวเอง กินเอง ท้องเสียก็ท้องเองคนเดียว อร่อยเปรี้ยวๆ ก็จะใส่ พริก แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็พริกสด ตอนนี้มือชามากค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้ เด็ดพริกคือแบบจับไม่รู้เรื่องเลยอะ ใส่กระเทียมด้วย แต่เราจะทุบพริก ฝันลืมตำมาจากที่บ้าน คิดว่าได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปลาแซลมอนนะคะ หรือว่าสลัดแซลมอน เดี๋ยวฝันขอตัว ชิมก่อนนะคะ อร่อยหรือเปล่านะ ต้องอร่อยสิ อร่อยค่ะ สดมากๆเลย เมื่อ ตกเสร็จแล้ว พระอาทิตย์นางก็ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าฝันจะกลับแล้วค่ะ มือนี่เหี่ยวแล้วค่ะ <laughs> ดูดิ คือหนาวมาก กลับแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว เย็นจัด กินหมดแล้วด้วยค่ะ ฝากติดตามกด Subscribe ให้ฝันด้วยนะคะ